หรือว่ากลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีครับสำหรับยิวฉัตรมงคลและก็เจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหลายคนติดตามเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามีเพจอวตารเพจหนึ่งครับได้มีการขุดเรื่องราวแล้วก็แฉเรื่องราวของเจนนี่ต่างๆนานาจนทำให้ยิวแล้วก็เจนนี่นั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักครับจนกระทั่งยิวนั้นได้มีการแคปภาพเพจอวตารดังกล่าวนะครับมาโพสต์พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าโจรที่หากินบนความเดือดร้อนของคนอื่นหาช่องทางทำร้ายใส่ร้ายเสียดสีคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ตัวเองเพจอวตารชั่วๆปั่นข่าวเท็จทำร้ายคนจากเงามืดมั่นอกมั่นใจว่าไม่มีใครตามจับตัวได้แน่นอนโอเควันนี้ผมพอมีเวลามาเล่นไล่จับกันหน่อยนะครับแล้วก็บอกว่าใครหาข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อการสืบบ่งบอกตัวเจ้าของเพจนำไปสู่กระบวนการต่อไปรับค่าเหนื่อย สองแสน บาทครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการตั้งค่าหัวจับแอดมินเพจดังกล่าวเลยครับด้านเจนนี่เองก็ได้มีการแชร์โพสต์นี้ไปนะครับพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่าพร้อมโอน สองแสน ทันทีและแน่นอนว่าประเด็นที่เพจอวตารเพจนี้ได้มีการออกมาแฉนะครับเป็นประเด็นใหญ่ก็คือเรื่องของรถเวสป้านั่นเองครับแคมเปญรางวัลก่อนหน้านี้โดยเพจดังกล่าวเนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้บอกว่าถ้าเจนนี่เนี่ยตั้งใจจะแจกรางวัลเป็นรถเวสป้าสีเขียวราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทจริงๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หกแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแคมเปญซื้อส้มเจนรถใหม่รถองุ่นภายในกุมภาพันธ์ขนาดใดก็ได้ลุ้นรับรถเครื่องเวสป้าสีเขียวมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทประกาศรางวัลวันที่หนึ่งมีนาคมเวลาหนึ่งทุ่มนั่นเองครับแล้วก็บอกต่อนะครับว่าถ้าเจนนี่อ้างว่าติดต่อผู้รับรางวัลคนแรกไม่ได้มีหลักฐานการติดต่อหรือไม่แล้วก็บอกต่อนะครับว่าติดต่อไปช่องทางไหนบ้างขอหลักฐานครับถ้าอ้างว่าติดต่อไม่ได้ทำไมไม่ใช้วิธีที่สามีเธอโพสต์ตั้งค่าหัวแอดมินเพจเรา สองแสน บาทครับที่แบบนี้ทำได้ที่ตามหาลูกค้าเสือกไม่มีปัญญาทำแล้วก็มีการโพสต์ต่อนะครับบอกว่าแล้วถ้าสมมติว่าตามหาแล้วจริงๆจนติดต่อไม่ได้เลยทำไมไม่หาผู้โชคดีรายต่อไปครับพร้อมกับตั้งคำถามบอกว่าทำไมเล่มทะเบียนรถระบุบอกว่าจดทะเบียนรถเนี่ยเมื่อหนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเจนนี่ตั้งใจจะแจกรางวัลจริงๆหรือแค่อยากจะเอารางวัลนั้นมาล่อให้คนซื้อสินค้าเยอะๆครับพร้อมกับบอกนะครับว่าเราจะเชื่อใจได้อย่างไรว่ารางวัลอื่นๆที่แจกในงาน สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด ที่กำลังจัดอยู่ในตอนนี้ผู้ที่ได้รับรางวัลจริงๆคือผู้ที่ได้รับรางวัลจริงๆไม่ใช่หน้าม้าครับและก็บอกนะครับว่าใครที่เคยร่วมสนุกกับการซื้อส้มเจนรถใหม่รถองุ่นเพื่อลุ้นรับรางวัลรถเวสป้าสีเขียวมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทแต่ปรากฏว่าผู้ขายนั้นไม่ได้มีการแจกรางวัลตามที่ประกาศเอาไว้หลักฐานก็คือรถเวสป้านะครับในการแจกรางวัลได้มีการจดทะเบียนเป็นชื่อบริษัทเจนนี่โอเคจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพัน พันห้าร้อยสิบแปด ต่อมาเนี่ยนะครับทางเพจเองก็ได้มีการโพสต์บอกว่าแชทที่น้องคนหนึ่งเนี่ยได้มีการติดต่อไปผู้ที่มีรายชื่อได้รับรางวัลเป็นรถเวสป้าสีเขียวมูลค่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทจากแคมเปญของเจนนี่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด จับรางวัลแล้วก็ประกาศผลเนี่ยก็คือวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับซึ่งคนนี้ก็ยืนยันว่าไม่เคยมีใครติดต่อมาเลยเพื่อนๆช่วยกันทวงสิทธิ์ให้น้องคนนี้ด้วยนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าอย่าเม้นด่าเจนนี่หรือว่าเม้นอะไรที่เข้าข่ายหมิ่นประมาทนะครับผมติดต่อไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้า นาทีแล้วก็เป็นการโพสต์แชทที่มีการพูดคุยกับผู้โชคดีรายดังกล่าวนั่นเองครับต่อมาเนี่ยหลังจากเกิดดราม่าเกิดขึ้นด้านเจนนี่เองก็ได้มีการติดต่อผู้โชคดีไปนะครับขณะที่ไลฟ์สดอยู่นั่นเองครับแล้วก็มีการพูดคุยเปิดลำโพงกลางไลฟ์เพื่อที่จะเคลียร์เรื่องนี้ทันทีพร้อมกับบอกว่าจะซื้อรถคันใหม่ให้ทันทีครับแล้วก็มีการส่งให้เลยในวันถัดมาครับ
ว่า
อันดับแรกอ่ะพี่อ่ะก็คือ
แบบ
พี่เคยพี่เคยอธิบายเรื่องเหตุผลว่าที่เราไม่ได้ให้รถผู้โชคดีไปอ่ะก็คือเพราะว่าผู้โชคดีอ่ะเขาเหมือนปิดเฟซล็อกโปรไฟล์อยู่เอ้ยปิดบ้านฟ้าล็อกโปรไฟล์อยู่ถูกไหม ทีเนี้ยพี่ก็เลยเขาก็บอกว่าแล้วเขาติดต่อไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยและทีเนี้ยเหมือนพอเราไปเจอบ้านฟ้าน้องอ่ะเหมือนมีคนไปคอมเมนต์น้องในทางไม่ดีเรื่องของการเงิน คืออันเนี้ยพี่ขอโทษจริงๆถ้ามันแบบว่าวันนั้นที่พี่อธิบายไปเพราะว่าพี่ไม่คิดว่าคนจะรู้ว่าเป็นน้องไง พี่นึกว่าเราจะหาตัวน้องไม่เจอแล้วเพราะว่ามันหลายวันแล้วพี่ไม่ได้ซีเรียสเลยเพราะว่าเออพี่ยังไม่ได้ให้รถคนใหม่ไปค่ะคือที่พี่ยังไม่ให้เพราะว่ามันมันทำไม่ถูกต้องตอนนั้นเรื่องการแจกแต่ว่าถ้าโอเคพอพอน้องติดต่อกลับมาเราก็ยินดีจะให้
อืม แล้วก็แบบไม่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องขนาดนี้ด้วยพี่เพราะว่าหนูเองก็คือคนธรรมดาไม่ได้อะไรเลยอะ
อ่าฮะ ไม่เป็นไรไม่แล้วมันเป็นเรื่องได้ยังไงหมายถึงว่าคนติดต่อน้องไปเหรอคะ
น่าจะใช่ค่ะพี่เพราะว่าจริงๆพอเหมือนเรารู้ตัวว่าว่าเขาแบบว่า จะพูดยังไงดีอะ
ค่ะ
คือ เขาทักมาถามเราด้วยความที่เราไม่รู้อะพี่เราก็ตอบความจริงว่าเราไม่ได้รับการติดต่อจากเบอร์โทรเพราะเขาเขาพูดเหมือนประมาณว่ามีคนโทรมาหรือมามีคนโทรมาไหมติดต่อมาไหมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ก็คือว่าไม่ได้ติดต่อทางเบอร์โทรแต่ว่าเรามีการติดต่อทางแชท TikTok ไปหลายๆครั้งแต่น้องไม่เห็นถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่แต่ว่าซึ่งตัวหนูเองอะไม่เห็นอันนั้นหนูก็ต้องยอมรับผิดตรงที่ว่าหนูไม่เห็นแล้วหนูก็บอกไปว่าไม่รับการติดต่อเพราะหนู
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ก็มีเรื่องพี่ก็มีเรื่องที่ยอมรับผิดเหมือนกันที่ตอนนั้นพี่อธิบายไปว่าเหตุผลที่พี่ติดต่อน้องไม่ได้เพราะอะไรอันเนี้ยพี่ขอโทษด้วยเหมือนกัน
จริงๆค่ะพี่
จ้ะแล้วน้องอยู่จังหวัดอะไรคะ
คือตอนเนี้ยหนูอยู่ที่อยุธยาค่ะเพราะว่าบ้านอยู่ที่นี่ตอนที่สั่งของที่ว่าอยู่ระยองคือตอนนั้นไปทำงานค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราติดต่อส่งรถให้น้องให้พี่ส่งไปไหมน้องจะได้ไม่ต้องมาเอาว่าพี่ซื้อแล้วพี่จองไว้แล้วพรุ่งนี้ส่งได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็ ตามนี้ไม่มีอะไรนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะ ถ้าใครบอกว่าทำไมน้องเพิ่งติดต่อ เพราะว่าน้องเองก็ไม่ได้อ่านแชทถูกปะคะ
ใช่ค่ะหนูก็ผิดเองที่ว่าเราไม่ได้ดูข้อความจากทาง TikTok ร้านค้าค่ะเราก็ผิดตรง
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำไมถึงทำไมถึงต้องติดต่อ
นี้ที่ว่า เรา
แล้ว
TikTok เพราะว่าเรามีข้อมูลแค่นั้น
คือว่า เราก็ต้องตอบไปก่อนว่าเราไม่ได้รับเพราะว่าเราไม่ได้เห็นจริงๆแต่พอกดเข้าไปดูอะมันก็คือแบบเป็นแชทขึ้นมาว่าเขามีการติดต่อมาอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็ขอโทษด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อุ้ยไม่เป็นไรน้องไม่ผิดเลยค่ะ เพราะว่าคนเราคือน้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราให้อ่ะ น้องซื้อเพราะว่าน้องอยากกินอ่ะ
บอกตรงๆนะหนูไม่รู้จริงๆว่ามันมีการแจกแต่ว่า
ค่ะ
เพราะว่าพี่ลดราคาด้วยหนูก็เลยซื้อ
มันนานแล้วอ่ะอีกอย่างอ่ะ พี่ไม่เรื่องตอนนั้นพี่ไม่ได้ขออนุญาตการให้ด้วยพี่เพิ่งรู้ว่ามันต้องขออนุญาต พี่ก็เลยแบบไม่ได้พูดเรื่องนี้
อ๋อ
อยากให้มาเจอกันอ่ะ
หนูก็
นะ
หรือว่าเราไปหาก็ได้
ตกใจอยู่เหมือนกันตอนที่รู้ว่าแบบ
ไม่เป็นไร
มันมันตกใจมันตื่นเต้นด้วย
เข้าใจค่ะ ถ้าอันไหนที่แบบว่า พี่พูดแล้วมันทำให้น้องไม่สบายใจพี่ขอโทษนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะพี่
อืม จ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ส่งไปให้นะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณค่ะ มาทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะจัดการส่งมอไซค์ไปให้พร้อมกับส้มเจน และน้องเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรามีแคมเปญนี้ แต่ก่อนหน้านี้เจนนี่อาจจะแบบว่า โดนโจมตีว่าเมื่อไหร่จะได้ผู้โชคดีแล้วก็เลยอธิบายเหตุผล แต่บางเรื่องมันก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกเรื่องอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยด้วยค่ะ ขอโทษกันแล้ว
หลังจากนั้นครับทางด้านของเจนนี่เองก็ได้มีการโพสต์นะก็บอกว่าวันนี้ได้มีการส่งรถเวสป้าคันใหม่ให้กับผู้โชคดีที่ซื้อส้มเจนแล้วนะคะ และก็บอกนะครับว่าทางน้องติดต่อกลับมาช้าเพราะว่าไม่ทราบว่ามีการแจกรถค่ะ อีกอย่างคือไม่ได้อ่านแชทที่แอดมินเจนทักไปหาเพราะว่าปกติน้องไม่ได้เล่นแชท TikTok แล้วก็บอกต่อว่าทางเจนนี่เนี่ยได้มีการติดต่อทางแชท TikTok ไปจริง แต่น้องไม่ได้อ่านเลยนำชื่อไปค้นหาใน Facebook ก็เจอแต่ว่าน้องเนี่ยล็อกโปรไฟล์เลยติดต่อไม่ได้นะครับแล้วก็มีการเขียนอธิบายต่อบอกว่าน้องแจ้งว่าชอบกินส้มเจนอยู่แล้วไม่ได้คิดว่าจะได้ของแจกเลยไม่ได้มีการติดต่อกลับมาแต่อย่างใดเพิ่งทักกลับมาเมื่อวานตอน สิบห้านาฬิกาทำไมติดต่อผู้โชคดีไม่ได้นะครับแล้วเจนนี่เองก็บอกนะครับว่าไม่ได้มีการอัปเดตเนื่องจากว่ามีการร้องเรียนแล้วก็มาทราบภายหลังนะครับว่าการซื้อรถให้กับลูกค้านั้นต้องมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่าเจนนี่นั้นไม่สามารถแจกได้อีกถ้าไม่มีใบอนุญาตนั่นเองครับเลยก็มีการอธิบายต่อนะครับบอกว่ากรณีที่เจนนี่เคยออกมาชี้แจงเรื่องที่ติดต่อน้องไม่ได้เพราะว่าคาดว่าน้องเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องของทางการเงินก็เลยอยากรอนะครับเผื่อว่าน้องเนี่ยจะได้มีการติดต่อกลับมาคิดว่ามอเตอร์ไซคันนี้น่าจะช่วยน้องได้ไม่มากก็น้อยเลยให้แอดมินนั้นติดต่อซ้ำๆอันนี้เจนนี่คิดน้อยไปมากๆที่พูดออกมานะครับแล้วก็บอกว่าสาเหตุที่บอกว่าน้องเนี่ยมีปัญหาทางการเงินก็เพราะว่ามีคนไปคอมเมนต์ในทางที่ไม่ดีที่หน้าโปรไฟล์ของน้องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับตรงนี้เนี่ยเจนนี่ก็บอกว่าขอโทษน้องแล้วเจนนี่คิดน้อยไปที่พูดออกสื่อเพราะไม่คิดว่าทุกคนนั้นจะติดต่อน้องได้ และก็อธิบายต่อมาบอกว่าเจนนี่เนี่ยขอรับผิดชอบในสิ่งที่ทำผิดหรือว่าคำพูดออกสื่อเรื่องปัญหาทางการเงินของน้องโดยการจ่ายค่าสินไหมให้กับน้องเนี่ยเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาทเพื่อให้น้องได้มีชีวิตที่ดีขึ้นและไม่ต้องมากังวลใจในเรื่องนี้อีกในส่วนของรถที่ให้ค่าใช้จ่ายและก็ภาษีต่างๆเจนนี่รับผิดชอบทั้งหมดแต่เพียงผู้เดียวค่ะและก็บอกว่าขอบคุณทุกๆท่านที่เข้าใจในเรื่องกรณีดังกล่าวและขอโทษบางท่านที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจในเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะและอีกอย่างเนี่ยเจนนี่ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายที่ทำให้เจนนี่ได้เจอตัวน้องเพราะเจนนี่เองก็ไม่สบายใจที่ไม่ได้ทำตามคำพูดไว้เนื่องจากว่าการขออนุญาตไม่ถูกต้องค่ะแล้วก็มีการคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับบอกว่าน้องชี้แจงแล้วนะคะว่าน้องเนี่ยเป็นหนี้จริงแต่ไม่ได้หนีหนี้ส่วนที่ล็อกโปรไฟล์ก็เพราะเป็น Facebook เก่าเจนนี่จัดการจ่ายหนี้ให้กับคนที่มาคอมเมนต์น้องแล้วนะคะและก็บอกว่าอยากแสดงความรับผิดชอบและก็อยากเห็นน้องมีความสุขกับรถคันใหม่ได้เต็มที่ค่ะแต่ล่าสุดเหมือนมีประเด็นเกิดขึ้นอีกครับเมื่อเพจอวตารเพจเดิมครับได้มีการสืบหาข้อมูลการให้รางวัลรถเวสป้ากับผู้โชคดีของเจนนี่เนี่ยนะครับปรากฏว่ารถที่เจนนี่ให้กับผู้โชคดีรายนี้เนี่ยที่มีการซื้อใหม่ให้เนี่ยนะครับแทนรถคันเก่าที่แม่บ้านเอาไปขับก่อนหน้านั้นสเปครถไม่ตรงตามที่ประกาศแจกไปก่อนหน้านี้นะครับโดยเพจดังกล่าวเนี่ยได้มีการระบุเอาไว้บอกว่าเราสงสัยรถคันนี้ในรูปนะครับก็คือเป็นรถที่ซื้อให้สำหรับน้องคนที่ได้รถเวสป้าสีเขียวหรือรถแจกแคมเปญเอ้ยแคมเปญสิบเอ็ด สิบเอ็ดของเจนนี่พร้อมกับเป็นการแปะภาพรถเวสป้าสีม่วงนะครับที่ผู้โชคดีลงแล้วก็แท็กไปที่ Facebook ของเจนนี่พร้อมกับมีการเขียนข้อความเอาไว้นะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้รถบอกว่าวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกแปด ได้รับรถรางวัลจากพี่เจนนี่เรียบร้อยหนูขอบคุณพี่เจนนี่มากๆนะคะแล้วก็แท็กไปที่ Facebook ของเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตแล้วก็บอกว่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับรางวัลนี้แล้วก็ต้องขอบคุณบุคคลที่ช่วยติดต่อหนูมาทำให้หนูได้รู้ตัวเองว่าได้รับรางวัลเป็นรถคันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะหลังจากนั้นครับทางด้านของเพจอวตารเนี่ยก็ได้มีการโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับบอกว่าเจนนี่ครับรถรุ่นที่เจนนี่ต้องให้น้องเนี่ยก็คือจากรุ่นเดิมที่น้องต้องได้รับเนี่ยเป็นเวสป้าสีเขียวราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทตามราคาที่เจนนี่ประกาศเอาไว้ก็คือรุ่น Primavera เอส ห้าสิบ ไอ Guest เอ บี เอส Touring ทรี นะครับราคาก็ตามในรูปแต่รถรุ่นที่เจนนี่ให้น้องไปจริงๆเนี่ยก็คือ แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ Get เอ บี เอส White Edition ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าร้อย บาทส่วนต่างที่หายไปประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น บาทแล้วก็บอกนะครับว่าไม่นับรวม สองหมื่น ที่เจนนี่หมิ่นประมาทน้องเรื่องนี้นะครับผมไหนบอกจะซื้อคันใหม่รุ่นเดิมให้กับน้องครับหลังจากนั้นครับก็เป็นการแปะภาพนะครับที่เจนนี่เนี่ยเคยโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับซึ่งเป็นภาพรถเวสป้าสีเขียวพร้อมกับแคปชั่นนี่ก็บอกว่าได้แล้วของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ เอฟ ซี ส้มเจนรายละเอียดในคอมเมนต์ร้อยๆสวยนัดนะครับแล้วก็อีกโพสต์หนึ่งเนี่ยที่แปะเอาไว้ในคอมเมนต์เป็นภาพโปรโมทแคมเปญของเจนนี่นี่แหละนะฮะพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าซื้อส้มเจนรสใหม่รสองุ่นภายในกุมภาพันธ์ขนาดใดก็ได้ลุ้นรับรถเครื่องเวสป้าสีเขียวมูลค่า หนึ่ แสนหกหมื่น บาท ประกาศผลวันที่ หนึ่ง มีนาเวลา หนึ่งทุ่มแต่ปรากฏว่าหลังจากที่มีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะครับรถที่มีการประกาศเอาไว้ในแคมเปญเนี่ยราคาประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท กับรถที่ผู้โชคดีได้รับเนี่ยนะครับมันต่างกันเยอะก็คือส่วนต่างเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ถึง หกหมื่น เลย เพราะว่ารถที่เจนนี่ซื้อให้กับน้องผู้โชคดีเนี่ยนะฮะในราคา เก้าหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องรอคำชี้แจงจากเจนนี่นะครับว่ารถที่ให้กับผู้โชคดีสีม่วงเนี่ยที่มันไม่ตรงสเปคกับรถที่ประกาศเอาไว้ในแคมเปญแล้วก็ราคาต่างกันหลายบาทเลยเนี่ยเจนนี่จะชี้แจงว่าอย่างไรอันนี้ก็คงต้องติดตามรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าเจนนี่เองก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ให้แต่ว่าติดต่อน้องผู้โชคดีนั้นไม่ได้แล้วรถเนี่ยก็อยู่ที่บ้านนะครับอ่ะทีนี้ก็เลยจะซื้อให้ใหม่นะครับแต่หลายคนก็ที่ติดตามเรื่องนี้มาเนี่ยเข้าใจว่าเจนนี่เองจะซื้อรถที่เป็นรถคันใหม่สเปคเดิมรุ่นเดิมกับที่มีการประกาศเอาไว้ในแคมเปญแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อ่ะอันนี้ก็คงต้องรอคำชี้แจงจากฝั่งของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับ